สามสิ่งในประเทศเกาหลีที่ประเทศอื่นควรมีบ้าง หนึ่ง ถังขยะอัจฉริยะ ไม่ต้องยืนงงหน้าถังหลายสีว่าจะทิ้งตรงไหนต่อไป ในเกาหลีมี เอ ไอ ตรวจจับขยะอัตโนมัติ แค่ทิ้งลงถังเดียว ระบบจะแยกประเภทให้เอง ทั้งสะดวกทั้งแม่นยำ แถมยังช่วยลดปัญหาการทิ้งผิดประเภทได้อีกด้วย กฎหมายขนมต้องเหมือนในรูป ใช่แล้วในเกาหลีมีกฎหมายที่กำหนดว่ารูปร่างและขนาดของขนมต้องเหมือนกับในภาพบรรจุภัณฑ์ ถ้าแบรนด์ไหนภาพหลอกหรือทำให้ลูกค้าผิดหวัง เตรียมจ่ายค่าปรับหนักได้เลย ผงวิเศษแปลงน้ำมันทอดให้ทิ้งง่าย ในหลายประเทศน้ำมันทอดใช้แล้วคือปัญหา ทั้งเลอะทั้งอุดตันท่อ แต่ในเกาหลีเขาใช้ผงพิเศษที่ทำให้น้ำมันกลายเป็นเจลลี่ ทิ้งง่ายไม่ทำลายถุงไม่อุดตันท่อ แถมไม่หกเลอะอีกต่างหาก อยากให้บ้านเรามีแบบไหนบ้างไหม สะอาดขึ้น ง่ายขึ้น และใส่ใจสิ่งแวดล้อมเยอะเลย